อะชอ อะไรอ่ะ เชิญ
ฉันก็อยากจะมา เรียนเชิญให้ญาติโยมทำบุญ
อ๋อเป็นมัคคทายกวัดใช่ไหมครับ
อยู่วัด โคกมะตูม
โคกมะตูม อ่ะเชิญเชิญนะครับเชิญลองพูดนะครับ
วัดเขาอีแรง
เชิญชวนให้ญาติโยมมาทำบุญอย่างเงี้ย
ก็เรียนเชิญ
<laughs> เสียงน่ารัก
เออเออ ก็เรียนเชิญ ก็เรียน
ขอเรียนเชิญญาติโยม
อืม
ขอเรียนเชิญญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอเรียนเชิญมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถ
พระอุโบสถ
เออขออภัยพระอุโบสถ ท่านปิดทองฝังลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตทางด้านนี้
ลูกนิมิต ครับ
ทางด้านนี้ ซื้อกระเบื้องมุงราคาโบสถ์
อ๋อ
ท่านซื้อหนึ่งแผ่น ท่านจะได้รับบัตรสมนาคุณจากทางวัดของเรา เหลืออีกหกแผ่นก็เต็มราคาโบสถ์เราแล้ว
ครับ
ซื้อหนึ่งแผ่นรับบัตรสมนาคุณเขียนชื่อนามสกุล ส่งมายังวัดของเรา ทุกๆเดือนวันที่หนึ่งเราจะจับฉลาก ถ้าใครได้รางวัลที่หนึ่งทางวัดจะแจกโบสถ์หนึ่งหลัง
เอาไปเลยไปเลยยายมาทางไหนไปทางนั้นเลย
อย่าตียาย
เป็นอะไรเล่า
ยายไม่สบาย
ไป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  อ้าว อุ๊ยมายังไงวะเนี่ย
เรียนเชิญไปยังบรรดาพุทธศาสนิกชนที่ใจบุญใจกุศล
โอ้โห เข้าเป้าเลยเว้ย
ต้องการอยากจะสละทรัพย์สินเงินทองบริจาคร่วมกับทางวัดก็ขอเชิญทางด้านกองอำนวยการ
ดีจริงๆ
นี่พอพูดปุ๊บก็มาทำบุญกันปั๊บเขาเรียกว่าน้ำใจคนไทยที่แสนประเสริฐ
ดีดีดี
ใครกันล่ะอ๋อเจ้าของห้างเมอรี่คิงรังสิต
ครับ
มีจิตใจสูงส่งนำเงินมามอบให้วัดเป็นจำนวนเงินสามบาท
นึกว่าสามหมื่น
อืมมาสามหมื่นนะสิ
วัดก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีใครกันล่ะอ๋อบุญเลี้ยงแห่งวิลล่าดารา มีจิตใจสูงส่งนำเงินมามอบให้วัดเป็นจำนวนเงิน สี่พัน สลึง
ที่นักมวยแจกทองห้าบาท
เออ
วัดก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีใครล่ะอ๋อเจ้าหน้าที่พนักงานตากล้องของ เอส ที มีจิตใจสูงส่ง ช่างถ่ายรูปช่างภาพของเอสทีมอบเงินมาให้วัดเป็นจำนวนเงิน แปดแสนห้าหมื่น บาท
ขโมยกล้องไปขายเปล่าวะ
สงสัย
วัดก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามได้นำเงินพร้อมกับบาทออกหลังวัดไปเรียบร้อยแล้ว
ใครล่ะครับ
พี่เสริมเวท
ไปถึงไหนแล้วนู่นอ่ะ
เอาแว่นเลย
เอาไปแบ่งกับเจ้าของเมอรี่คิงหน้าโบสถ์เนี่ย
โอ้โหสงสัยนี่วาทศิฮะ
ขอเวลานอก
อะไรอ่ะ
กรุณาถอยคุณยาย
ยะทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นยายยืนตั้งท่าอยู่นานเอาพูดอะไรซะหน่อยอ่ะ เราเป็นไงเรื่องพระบงพระป่าที่แล้วมาได้ไปไหม
ก็ยายก็ไปมา
ไปเป็นเป็นที่ไหนอ่ะ
ไปไปที่หนองบัวลำพู
อ๋อหนองบัวลำพู
บ้านยาย
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นจังหวัดตั้ง
ยายก็คนลาวนี่
ไม่ใช่ลาว ไทยอีสาน
คนอีสานสันติ
กาสันตัว ว้า
ปีนี้จัดผาป้าไปบ้านเนี่ย
อันลูกหลานมาเนตรป้าป้าไปบ้าน
เป็นยังไงเงินทองเขาวัดปีนี้เก็บได้หลายทำได
อันตั้งแต่อยู่ในกรุงเทพรวบรวมได้กับแสนสี่แสนห้าพุ่นละ
โอ้แสนสี่แสนห้า
อืม
แล้วเขาวัดเท่าไหร่อ่ะ
ข่าววัดไหนเงินว่าอันกรรมการวัดอันว่าอันข่าววัดเจ็ดร้อยห้าสิบ
แล้วมันไปใส่เหมือนตั้งแสนกว่านั่นนะ
โอ้ยจักยังไดอันอยากได้หนาได้ตาว่าจันอันอันเหมารถทั่วไปสิบสี่ขั้น ไปหอดลำตะข้องไปจอดกินเหล้ากินยากันเบิดเองแสงกันยังว่า และ
เหลือเงินเขาวัดเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออกันยังไข้กลัวบ่ได้เข่าอยู่กันยังว่าแม่ว่า
เดี๋ยวแม่
ป้าไม่ไงขอสิพาเจ้าไปนั่งเดี๋ยวสิเป็นลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามยังหน่อยเนี่ย แต่ข้าว่าอันเอาพระประธานไปถวายวัดน้ำเนี่ย
เออเอาพระประท่านไปพร้อม พระประธานโอ้ยไปจอดอยู่ปากปากซอยทางเขาวัดอันพระประธานย่างเขาวัดไปก่อนเนี่ย ห่อนพระประธานห่อน
เอาแล้วมู่ไปพระป้าเนี่ย
อันมั่วจะเมาเหล่ายังว่า
พระประธานยางออกหนาเลยที
ย่างออกหนาก่อนยังว่า
อัน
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 แม่เมื่อยให้แม่ไปนั่งพักผ่อนแน่เด้อ
เอาลูกเจ้าบ่มายามเนี่ยดิปีนี้
อันมันกับไปอันผาป้าน้ำเขาสองคน
ไผล่ะที่ไปอ่ะ
อันกับมีบักเขียวบักเบสนั่นน่ะไป
อ๋อบักเขียวบักเบียด
อ้าว
ไปผาป้า
อืม
แล้วลูกสาวลาเจ้าล่ะ
สาวหลานบ่ไปจักเทือยังว่า
อีเพ่นนั่นนะ
เออ
มันบ่ไปบ้านอีกจริง
อันว่าทำงานในกรุงเทพอันว่าอันออกจากงานแล้วป๋าผัวละตัวน่ะ
โอ้ หาคนแล้วได้ผัวอีเพ่นนั่นน่ะ
กะจังวันแม่ว่าไปอยู่พัทยามีผัวขลาง
ไปได้ผัวฝรั่งอีก
อืม
โอ้ยเจแมนเขี้ยวนอลูกเจ้า
คือกันกับแม่แต่ตอนเป็นสาวกันยังว่า
วะ
โอ้ยสงสัยที่หลุมแกโจรจะชุมนะขนาดขึ้นจากหลุมยังต้องเอากระดูกใส่ตะกร้าถือมานะ
อะไรไอ้ฟู
รู้ได้ยังไงอ่ะ
นั่นไงถือกระดูกมาด้วยนั่น
อย่าอย่าไปทำแก แกหนาวแก เคยเห็นไหม ลิงเตรียมจะขึ้นมะพร้าวอ่ะไอ้ฟูไปนั่งคู่ๆกันนี่ อ่าเนี่ยลิงแก่กับลิงกังอ่ะนะเหมือนจริงๆนะ
ไอ้สองคนนี่นะ หน้ามันนะถ้าเป็นแปลนบ้านนะปลูกไม่ถูกเลย
อืมจริงแล้วทำไมอ่ะตาแดง
จะมาหามกทายกวัดเจอแล้ว
เมื่อกี้ผมพูดดีไหมล่ะ
นี่เอาคุณนี่แหละ
อ้าว
ช่วยหน่อยสักสามสี่คืน
อ๋อจะให้ประกาศงานวัด
เออเกี่ยวกับงานฝังลูกนิมิต
อ๋อทำบุญ
ครับทีนี้ไองานฝังลูกนิมิตนี่มีการแสดงหลายอย่าง
อือฮึ
มีหนังมีลิเกละครลำตัดเพลงฉ่อยอะไรเยอะแยะแล้วคุณ
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วคุณกลัวคุณจะไม่มีสมาธิในการพูดอะสิ
อ๋อในงานวัดมโหรสพหลายอย่าง
เออ
ได้ผมหากินกันพวกกินเหล้าอยู่แล้วพวกเมาพวกอะไรนี่ผมหากิน
พูดได้ใช่ไหม
สมาธิต้องแน่นอน
งั้นเชิญเลยเออท่านผู้ว่าเปิดงาน
เรียนเชิญครับ
ตุ้ม
มันเปิดงานหรือมันวางระเบิด
เปิดงานครับเปิดงานครับ
เรียนเชิญท่านผู้ใจบุญที่จะปิดทองลูกนิมิตหลวงพ่อบอกปีนี้จัดกันคืนนี้เป็นคืนที่ใหญ่โตมโหฬาร
ขอเชิญนะครับขอเชิญเล่เข้ามาทางนี้
งานลูกนิมิตนะครับท่านที่ต้องการจะปิดก็
ท่านที่อยู่ภายนอกเชิญ
ขอเชิญนะครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้เลยครับ
เข้ามาได้เลยนะครับมาปิดทองลูกนิมิต
เสนอฉายภาพยนตร์ยิ่งใหญ่มโหฬารสุดยอด
ท่านที่ต้องการนะครับ หลวงพ่อบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่โตมโหฬาร
เสนอฉายสองเรื่องสองรส
เชิญนะครับ มาทางด้านนี้นะครับญาติโยมที่จะมาปิดทองลูกนิมิต
สองเรื่องสองรสจริงๆ
ท่านที่นำรถสองแถวมาก็กรุณาไปจอดไว้หลังวัดนะครับอย่าเอามาหน้าวัด
เสนอฉายสองเรื่องควบ
เพราะฉะนั้นท่านที่จะมาปิดหลวงพ่อบอกว่าปิดแล้วก็มารับเครื่องรางของขลัง
เป็นภาพยนตร์บู๊ดุเดือดตื่นเต้น
มานะครับ ท่านไม่ต้องไปตื่นเต้นนะครับการทำบุญนี้มันอยู่ที่จิตใจท่านเลื่อมใส
เสนอสองเรื่องควบ
พี่น้องท่านท่านทุกท่านที่จะมาปิดทองลูกนิมิตก็
ในเรื่องแม่ชีขั้วเมเนนจอมคาถา
ตอนนี้แม่ชีกเนนก็กำลังขายธูปหอมเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการ
เป็นภาพยนตร์รักหวานซึ้งตึงใจ
ท่านที่ต้องการนะครับมาที่ถึงจะไงใจท่านอยู่ที่จิตใจต่างหากนะครับท่านที่จะมาปิดก็ขอเรียนเชิญนะครับ
แม่ชีขั้วเมเนนจอมคาถา
แม่ชีไล่ควบเนนเข้าไปใต้ถุนศาลานะครับแย่งกันขายธูปหอมที่ธูปหอมเทียนทองของหลวงพ่อ
เป็นหนังใหญ่ แม่ชีของเราเป็นหนังใหญ่
เชิญนะครับ แม่ชีนี่ใหญ่มากใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่
ไปฉายที่อื่นเลย
เอาหนัง
ปัดทอ
เอาหนังออกห่างกองอำนวยการหน่อย เรียนเชิญนะครับญาติโยมที่จะมาปิดทองลูกนิมิตก็ขอเรียนเชิญทางด้านกองอำนวยการ ลูกนิมิตของเรานี่จัดกันขึ้นปีละหนนะครับหลวงพ่อบอกว่าปีนี้จะหามรสพท่านที่มาก็มาด้านนี้นะครับไม่ต้องไปรีรอ
มาทางนี้ครับมาทางนี้ สาวน้อยตกน้ำ
เชิญนะครับระวังจะตกน้ำตกท่านะครับเพราะปีนี้วัดเราน้ำเยอะนะฮะท่านที่จะมาปิดก็ระวัง
สาวสวยอวบขาว
เชิญนะครับสาวสวยอวบขาวตอนนี้กำลังนั่งขายธูปหอมเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการ
มีฝีมือเข้ามาเลยครับ
เชิญนะครับท่าน ท่านที่มีฝีอยู่กับมือกรุณาไปหาหลวงพ่อให้เป่าอาจจะหายได้นะครับมีน้ำมนต์
ลูกบอลปาไปเลย
เชิญนะครับท่านที่จะมาปิดก็ขอเรียนเชิญมาได้เลย
โดนเป้าสาวน้อยจะหล่นน้ำตุ้ม
มานะครับท่านยังไงก็แล้วแต่ลูกนิมิตหล่นน้ำตุม หลวงพ่อยกขึ้นมาให้ปิดใหม่ได้
สาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตกน้ำ
เชิญนะครับมาทางด้านนี้ท่านที่จะปิดทองก็มาทางด้านกองอำนวยการนะครับท่านที่มาก็มานะครับเชิญนะครับ
มีฝีมือปาไปเลย โดนเป้าหล่นตุ้มน้ำแตกซ่า
ลูกนิมิตน้ำแตกซ่า
ไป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 ทางอื่น
เนี่ย เอาออกห่างไอ้พวกไร้สาระเนี่ย เชิญนะครับญาติโยมที่จะมาปิดก็มาที่กอง
นาทีทองนาทีทอง
จะเป็นเงินเป็นทองก็บริจาคให้วัดได้นะครับไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมีจิตใจ
สามอย่างสิบ
ท่านจะมาสามสี่คนก็ได้นะครับ
สามอย่างสิบ
สิบบาทยี่สิบบาทก็ปิดกันได้ทองของเราจำหน่ายแล้วแต่จิตศรัทธาท่านเชิญนะครับพี่น้อง
แล้วแพ้ สามอย่างสิบแพ้
เพ่มาปิดทองลูกนิมิตนะครับเพ่ยังไงก็แล้วแต่ลูกนิมิตเพ่เชิญนะครับทางด้านนี้เพ่มาทางด้านนี้
แพ้ แพ้ รู้เลยแพ้ แพ้
ไอ้สัตว์ จะขายอะไรก็ไม่ขายเพ่เพ่เพ่นั่นแหละ
ท่อ เชิญครับเชิญ
ย้ายห่างเลยที่พวกนี้ จะเอาเงินเข้าวัด เชิญครับวัดของเรานี้ปีหนึ่งจะจัดให้ปิดทองลูกนิมิตหลวงพ่อสั่งแล้วนะครับท่านที่มา
ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ไปเที่ยวงานเที่ยวการได้
เชิญนะครับพี่น้องทุกท่านมาทางด้านกองอำนวยการ
เมื่อยล้าแล้วหิวข้าวหิวปลา แวะเข้ามาทางร้านของเรานะครับ
มาทางด้าน มาทางด้านอปรัมพิธีเชิญนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
ลูกนิมิตน้ำไฉ เชิญมา
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะครับ
เชิญมาปิดทองนะครับทางด้านพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
ชามละสิบบาท
มาครับสิบบาทห้าบาทก็ปิดกันได้ลูกนิมิตเชิญนะครับ
แวะกันเข้ามานั่งทานกันก่อน
ลูกนิมิตทานไม่ได้นะครับให้ปิดอย่างเดียว
แล้วค่อยเดินเที่ยวกัน
เชิญนะครับท่านที่มาเที่ยวในงานก็มาทางด้านนี้
ลูกชิ้นน้ำใสเขาของเรากินแล้วกรอบอร่อย
มาทางด้านนี้ ลูกนิมิตกรอบไม่อร่อยนะครับท่านที่จะปิดก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่นี่
ขอเรียนเชิญนะครับ กินลูกชิ้นของเราแล้วลูกชิ้นของเราจะเด้งดึงดึงดึง
มาที่ครับญาติโยมนะครับ มาทางไหนก็แล้วแต่ลูกนิมิตเด้งดึงดึงบนหลังคาโบสถ์หลวงพ่อเขี่ยลงมาให้ท่านได้ปิดกันใหม่
ขอเรียนเชิญนะครับชามละสิบบาทลูกชิ้นของเราลูกเท่ากำปั้น
เชิญนะครับถึงยังไงก็แล้วแต่ ลูกนิมิตหัวเท่าพ่อมึงมั้ง
ไปขายที่อื่นเลย
อะไรนักหนาวะ เชิญที่ญาติโยมที่จะมาปิดทองก็มาที่กองอำนวยการถึงยังไงก็แล้วแต่ปีหนึ่งเราจะจัดกันหน้
มาแล วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วก็มาทางด้านนี้นะโยมเชิญนะครับนะครับ
ปลาแดกเด้อปลาแด
อย่าห่วงแต่แดกนะครับมาทำบุญสุนทานกันบ้างจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ก ปลาแดกมาตลอดเอ
โอ็้คนร้อยเอ็ดก็มาทำบุญกันไกลนะโยม
ด มาขายปลาแดกไม่ได้มาทำบุญ้
เชิญนะครับ โอ ยเราอับปีเอ้ยไม่มีการทำบุญมิน่าสงกรานต์ถึงตกรถแถวหมอชิดให้เกลื่อน เชิญนะครับพี่น้อง
ปลาแดกเห็ดมาใหม่ๆได้อพี่น้องได้อทั้งพี่ได้อทั้งพี
มายังไงล่ะท่าน่ที่มาใหม่ๆก็มาทางด้านนี้นะครับมาทางด้านนี้
ปลาแดกเห็ดมาใหม่ๆปลาคอโตใหญ่ๆตอนแดงจึงคืง
มาโหลดด้วยครับเดินมาจากแบบไหนก็แล้วแต่ลูกนิมิตนี่ตอนแดงจึงคืงบักส้นตีน
ไปขายที่อื่น
เอารถปลาร้าออกนอกบริเวณงานหน่อยปลาร้าเหม็นขึ้นพระอุโบสถแล้ว เชิญนะครับญาติโยมที่จะมาปิดลูกนิมิตก็ปลาร้าก็มีขาย
สวัสดีครับ
เชิญนะครับพี่น้อง
ทางด้านนี้ก็เป็นรายการยอดมวยเอกนะฮะ
ท่านที่จะมาปิดก็มาทางด้านนี้
ทั้งขณะนี้รายการยอดมวยของเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้ว
ถึงยังไงก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะครับมาทางไหนก็แล้วแต่งานเป็นงานคืนสุดท้าย
ฝ่ายแดงนั้นชกจากภาคใต้น้ำเงินจากอีสาน
ท่านที่จะมาปิดก็นะครับจะเป็นเหนือใต้อีสานตะวันออกไกลก็มาปิดกันได้
ขณะนี้ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นเสียงระฆังลังเป้ง
ไม่จำเป็นที่จะต้องนะครับลูกนิมิตหล่นเป้ง หลวงพ่อเก็บขึ้นมาใหม่นะครับ
ทั้งคู่เดินปลีกหากันกลางเวทีแดงแยบซ้าย
ลูกนิมิตแยบขวาตามนะครับท่านที่จะมาปิดก็ขอเรียนเชิญนะครับ
น้ำเงินเดินวิ่งก็ต่อยหนึ่งสอง
หลวงพ่อต่อยสองหนึ่งนะครับ
แดงหักศอกสวนออกมา
ลูกนิมิตหักศอกขวาตาม
แดงต่อยซ้ายต่อยขวา
ลูกนิมิตต่อยขวาต่อยซ้ายนะครับ
น้ำเงินถีบซ้าย
หลวงพ่อยิงหมัดตรงเข้าไปหน้านะครับ
แดงต่อยขวา
ลูกนิมิตต่อยขวาเข้าไปมาหน้า
น้ำเงินเดินวิ่งเข้าไปยับซ้ายยับซ้าย
ลูกนิมิตยับซ้ายยับซ้ายหลวงพ่อดูเชิญลูกนิมิตต่อยหนึ่งสองนะครับ
น้ำเงินต่อยหนึ่งสอง แดงล็อกคอมาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวา
หลวงพ่อโน้มคอลูกนี้มาตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา
ไปต่อยที่อื่น
เอามวยออกห่างเลยนะครับ
อ่ามวยไปที่อื่น
เชิญนะครับท่านที่จะมาปิดมวยก็ขอมาทางเออปิด
อ่าเป็นลูกนิมิต
ปิดทองลูกนิมิตก็มาทางด้านกองอำนวยการ
สวัสดีครับ
ญาติโยมทุกท่านที่จะมาปิดก็ขอเรียนเชิญนะครับถึงยังไงก็แล้วแต่
ทางด้านนี้ก็เป็นสนามการแข่งขันคลอสเตอร์มอเตอร์คอร์สนะครับ
มาทางด้าน ถึงยังไงก็มาถึงแล้วไม่ไม่มีบีคอร์สนะครับในงานนี้
สนุกเร้าใจและหวาดเสียวได้อารมณ์
ท่านที่จะมาปิดนะครับ การปิดทองนี่ไม่ต้องถึงเสียวขนาดไหน
ขณะนี้รถทั้งสิบคันกำลังอยู่ในสนามแล้ว
โอ้ตอนนี้รถผ้าป่ามากันสิบคันแล้วขอเชิญแม่ครัวกรุณาหาอาหารให้พวกผ้าป่ามาทางไกลด้วยนะครับ
ณ ที่จุดสตาร์ทนะครับเสียงรถกำลังเบิ้ลเครื่องอยู่แน่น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 
เชิญนะครับตอนนี้ พี่น้องทุกท่านขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญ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  เชิญมาปิดทองครับทางด้านกองอำนวยการ
นั่น
หลวงพ่อบอกปีนี้จัดดีจริงๆมหรสพหลายอย่างนะครับลูกนิมิตออกแล้วนะครับท่านที่จะมาปิดก็วิ่งตาม
แหละ นั่น รถออกแล้ว เข้าโค้งซ้ายเงา
หลวงพ่อออกโค้งขวาไปแล้วนะครับ
โค้งขวา
เชิญนะครับลูกนิมิตหลวงพ่อปิดตามยังไง
ข้ามสะพาน
หลวงพ่อขี่ตามสะพานไปแล้วจีวรปลิวเหลืองเลยนะครับท่านที่มาปิดก็ขอเรียนเชิญ พี่น้องทุกท่านที่จะมาปิดก็ขอมาทางด้าน
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายวิ่งตรงๆข้ามสะพาน
เชิญที่ครับญาติโยมนี่หลวงพ่อพูด
เลี้ยวซ้าย
เชิญนะครับโยมนี่หลวงพ่อ
ข้ามสะพาน
หลวงพ่อพูดนะโยม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวิ่งตรงข้ามสะพานแม่งแม่งแม่ง
เบาๆหน่อยมอเตอร์ไซค์อย่าเบิ้ลเครื่อง
อะไร
เชิญนะครับพี่น้องทุก
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานแม่งแม่งแม่ง
หลวงพ่อพูดนะโยม
เข้าเส้นชัยแล้วแม่ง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 
พ่อ หลวงพ่อพูดนะโยม
อีกห้าสิบเมตรแม่งแม่งแม่ง
พ่อมึงนี่ไอ้สัตว์
เป็นไงล่ะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในโบสถ์ได้ไงวะน่ะ
ผมไล่มันไปแล้ว
กรรมการวัดกรุณาย้ายโบสถ์ด้วยจะให้มอเตอร์ไซค์ขี่
ย้ายมอเตอร์ไซค์ทำไมย้ายโบสถ์ได้ยังไงเรา
เชิญนะครับท่านที่มาปิดมอเตอร์ไซค์ก็มาทางด้านปิดลูกนิมิตก็ขอเรียนเชิญนะครับธูปหอมเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการตอนนี้ขอนิมนต์หลวงพี่หน่อยนะครับหลวงพี่ช่วยช่วยหน่อย
แหม เป็นไง ไม่มีสมาธิในการพูดนะสิ อ๋อเฮ้ยยังไงอะ อะไรเนี่ย ว่าย
อ่ะ
เฮ้ย
ช่วยช่วยเทศแทนหน่อยครับหลวงพี่ ให้ให้ให้คนเขารู้จักสำนึกบ้าง
แม่
โอเคลงลง
แต่งตัวเหมือนพระทิเบตนะ
ขอโทษ จะมาเทศหรือจะไปเก็บศพ อันนี้นุ่งขาวไอ้นุ่นลอย
เป็นพระเป็นพระ
อันนี้จะ อ๋ออันนี้ลูกศิษย์วัดลูกศิษย์วัด
ลูกศิษย์วัดทำไมหน้าแก่กว่าหลวงพ่อ ทำไมหน้าแก่กว่าหลวงพ่อ
ตากแดดเลี้ยงเด็กกำพร้ามากก็เลยหน้าย่นไปหน่อย เนี่ยกะว่าจะให้เทศต่อจากหลวงพี่ฉลอมในวันต่อไปเนี่ย
อ๋อ สงสัยเด็กวัดหนาวนะหลวงพี่
อ๋อได้เวลาแล้วล่ะสงสัยจะหิวอาหารแล้วล่ะ
อ๋อล็อกนี่ไม่ไม่ได้เล่นอะไรเขาเลย โมโห
วัดมีพระอย่างนี้สององค์ไปนะครับ
หัวหน้า
ยัง
จะกินซะแล้วไม่ใช่อาหารเด็ก
ยังเดี๋ยวให้ต้มก่อนเด็กคนนั้นยังไม่สุก
อืม ไหนหลวงพี่เทศนะ
ยืนห่างๆหลวงพี่ผวา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะถามจริงทำไมไม่เทศกับเขาบ้าง อะ
ไม่ไม่ก็สบาย
อ๋อไม่สบายไหมเออ
เจริญพรแด่ญาติโยมผู้ที่มีธรรมในใจและผู้ที่หวังดีในธรรม วันนี้หลวงพี่จะบอกให้นะว่าคนเราเนี่ยการที่เรามีธรรมะเนี่ยมันดีที่สุดเลย
อ่ะขอเชิญเลขเข้ามาทางนี้นะครับ
ทำให้คนทุกคนเนี่ยไม่เร่ร่อนไปเร่ร่อนมา
เลขเข้ามาทางนี้เลย
เรามาฟังธรรมะทางนี้นะโยมนะ
เป็นงานคืนสุดท้ายแล้ว
บั้นปลายชีวิตสุดท้ายคนเราต้องทำบุญเอาไว้บ้าง
รอบเดียวบาทเดียวเมียงูของเรา
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยการเป็นเมียทำตัวเป็นงูเลื้อยไปเลื้อยมาเนี่ยมันไม่ดีเลย เราต้องรู้จัก
บาทเดียวเมียงูรูปได้คลำได้
อย่างน้อยถ้าหากว่าผัวชวนเมียไปคลำธรรมะได้เนี่ยนะจะทำให้เป็นสุขร่มเย็น
อ้าวขอเชิญเข้ามาเลยนะครับท่านที่อยู่ภายนอก
จากนั้น หลวงพี่รับรองได้ว่าถ้าคนเราใจเย็นทุกคนเนี่ย
เมียงูของเรารูปได้คลำได้บี้ได้
จะ ช่วยกันบี้ธรรมะเข้ามา ในชีวิตบั้นปลายคนเราเนี่ยนะถ้าเรามีธรรมะเนี่ย
ไม่ต้องเสียดายสตางค์ถูกมากบาทเดียวเท่านั้น
ทำให้เรามีเงินหนึ่งบาท
เมียงูของเรารูปได้คลำได้บี้ได้
รับรองได้ว่าเราบี้ธรรมะเข้าไปหาเมียเมียเราเมียเรา
เอานิ้วแหย่ยิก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 ได้
ในเมื่อแม่ก็เมียก็รู้จักแย่ธรรมะยิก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  โอ้ย
ไปเลยย้ายไปเลย
เวรจริงๆ
อ้าว
ธรรมะมันงอกมาได้ไง เนี่ยคนเราเนี่ยนะก็เรียกว่าใจร้อนนะเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้มักใจร้อนมากเลยเพราะว่ารู้จักว่า
งอครับงอ
มันเป็นความสมัยใหม่ทำตัวเป็นพวกเงาะป่าไม่รู้จักธรรมะธรรมโม ถ้าคนเราเนี่ยนะ
ขายถูกถูก
เราไม่ทำตัวเองไปตีราคาถูกเรารู้จักมีบุญ
ไม่ใช่เงาะโรงเรียน
เรารู้จักเรียนหนังสือไม่หนีลงร่ำโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่จะชื่นใจ
ไม่ใช่เงาะโรงแรม
นี่เด็กเดี๋ยวนี้มันเข้าแต่โรงแรมเป็นว่าเล่นเลย
แต่เป็นเงาะอาบอบนวด
บางคนเนี่ยอาบอบนวดจนเถียงพ่อเถียงแม่ได้เลย พ่อแม่เนี่ย
ซื้อตอนเช้าข้าวมาต้องหุง
เตือนเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังมันไม่เคยหุงข้าวเป็นเลยเด็กสมัยเนี้ย
ซื้อในมุ้งยุงไม่กัด
ฉะนั้นทุกคนเนี่ยควรจะนอนให้ยุงกัดอสมที่สุดแล้วหลวงพี่คิดว่า คนเดี๋ยวนี้นะ
เงาะของเรามีขนสองสี
เด็กเดี๋ยวนี้พอมันขนสองสีได้ปั๊บมันเถียงพ่อแม่มันหนักเลยมันถือว่ามันโตแล้วเป็นสาวแล้วโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเดี๋ยวนี้
ขนสีแดงเป็นเงาะสดสด
สังเกตนะเดี๋ยวนี้อายุสิบเอ็ดปีนี่ขนเริ่มแดงแล้วล่ะ เพราะว่าอะไร
ขนสีดำนะเงาะเสียแล้ว
มันยุคใหม่ส่วนพ่อแม่คนโบราณนั่งบ่นจนขนดำแล้วดำอีก มันไม่ฟังพ่อฟังแม่เลย
อย่าไปซื้อนั่นเงาะเน่า
ในที่สุดความเน่ามันก็มาเข้ามาหาตัวมันตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ขนสีแดงในแกะออกมาเนื้อจะขาวพอกินแล้วจะกรอบอร่อย
ทีนี้นะ คนสมัยก่อนเนี่ยนะเนื้อกรอบมากเลย
แล้วร่อนด้วย
แล้วไม่กันล่อนกับพ่อกับแม่เลย เด็กเดี๋ยวนี้นะมันหลอกพ่อหลอกแม่มันดื้อพ่อดื้อแม่มันเถียงพ่อเถียงแม่มากที่สุด
จริงๆ กิโลไม่กี่สตังค์
สังเกตดูเดี๋ยวนี้มันเอาตัวมันไปชั่งกิโลขายได้เด็กเดี๋ยวนี้ อยู่ตามเทค
แกะออกมาเนื้อจะขาว
ตามก๊อกเทลเรา ไม่ไหวเลยมันกระร่อนกับพ่อกับแม่มากที่สุดเลย
ร่อน ถ้าเงาะไม่ร่อนแม่ค้าจะร่อนเอง
ไม่ต้องห่วงหลวงพี่จะร่อนให้ดู
ไปขายที่อื่นเลยไอ้เงาะพระทา
โอ้ย มันอธิบายเหลือเกินสรรพคุณ
นิมนต์นะครับนิมนต์นะครับ
ไม่เกรงใจพระใส่เกงในนั่นจริง
สามตัวร้อย
เนี่ยคนเราเนี่ย
สามตัวร้อย
สามตัวร้อยของธรรมะหลวงพี่วันนี้นะ
เสื้อยกทรงชั้นหนึ่ง
หลวงพี่อยากจะบอกให้รู้ว่าคนเราเนี่ย
เสื้อยกทรงชั้นหนึ่ง
ทุกวันนี้ธรรมะใส่ยกทรงได้เนี่ยดีที่สุดเลย หลวงพี่มีความรู้สึกว่าเราต้องช่วยกันนะ
มีสามขนาด ของเด็ก
เด็กเดี๋ยวนี้
หัวนมแดงๆนี่ใส่แล้วหายเหมือนปลิดทิ้ง
สังเกตดูนะ อายุสิบเอ็ดขวบหัวนมแดงแล้วนะโยมนะเดี๋ยว มันเป็นยุคสมัยใหม่จริงๆแล้วมันไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นมดำไวเกินกำหนด
รับรองใส่แล้วหัวนมไม่มีดำ ของคนโตนะสาวๆนี่นะกำลังนมเต่งตึง
ก็เรียกว่าคนเราเนี่ยนะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ไม่มีล้นออกนอกเบ้า
เด็กสมัยเดียวนี่นะนมล้นออกนอกเบ้ามันใส่เสื้อยืดนะแหมมันเดินชะวบชะวาบกัน
มีกระดุมแกะหน้าแกะหลังก็ได้
ไม่ไหวขนาดแกะหน้าแกะหลังได้นี่มันใช้ไม่ได้แล้วนะเด็กเดี๋ยวนี้นะไม่ถูกเลย
ยกทรงคนแก่
ฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้นะ
ใส่แล้วนมไม่มีลอดออกนมไม่ยาน
เราสังเกตดูเมื่อวานนี้อายุสิบห้าปีนะไปหาหลวงพี่นะนมนี่ยานเลยหัวเข่าไปเลย ไม่ไหวเลยหลวงพี่ไม่รู้จะช่วยยังไงดี
คนแก่ที่นมลายนะครับใส่แล้ว
แล้วไปนั่งร้องไห้
นมลายจะหายเหมือนปลิดทิ้ง
ได้ บอกว่าเนี่ยหลวงพี่หนูไม่ได้เข้าบ้านนมลายมาหลายเดือนแล้วเนี่ยหนูจะทำยังไงไม่ไหวเลยหลวงพี่เลยชี้ดูบอกโน่นไปดูแม่ชีนะที่ข้างวัดหลวงพี่เนี่ยไม่ต้องห่วงหัวนมนี่เท่ากำปั้นเลย
เริ่มตามทำไมเล่า
โอ้ยตกนรกดึงหน่อย
อ่าน้องๆสบายดีหรือเปล่า
คน
มาสนุกกับคอนเสิร์ตการกุศลกันจังหน่อยนะ
ฉะนั้นเนี่ย คน
เออ
โอ้มัน คนเราเนี่ยนะ โอ้ย คนเราเนี่ยนะมันต้องมีจิตใจรู้จักเข้มแข็งฉุกคิด
อยากจะได้
เราจะได้ธรรมะ
อยากจะซื้อยื้อยื้อช่างใจไม่เข้าที
เราต้องมี
ตอนนี้เราเปิดอัลบั้มชุดใหม่ครับ
พอติดแล้วเรา จะทำอย่างไร
มันต้องมี
อัลบั้มชุดใหม่ของติ๊ก
เกรงใจแม่ค้า
โอ้ย ธรรมะเนี่ย
หน้าชา ไม่กล้าลงไป
เพื่อนวัยรุ่นจี๊ดๆหน่อยเฮ้
อ้าวธรรมะเนี่ย
ไอ้ที่เบี้ย
อ้าว
ในกระเป๋า
โอ้ย
นับแล้วเอามีไม่เท่าไร
ธรรมะอ้าว โอ้ธรรมะเนี่ยนะเราต้องรู้
รีบกันหน่อยน้องๆ
ของแพงนาก็แรงนาก็แรง
อ้าว เราต้องรู้จักโอ้ย
นาก็แรงของถูกซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปของดีซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปให้มันสะใจ
เข้มแข็งเราต้องมีธรรมะในใจ หลวงพี่จะบอกให้นะว่าธรรมะเดี๋ยวนี้ มันยากมาก มันยากมากเลยอ้าวแดงหน้าก็แดงธรรมะแดงธรรมะแดงหน้าก็แดงธรรมะถูกซื้อเข้าไปให้มันสะใจ อ้าว สวัสดีน้องๆทุกคนอัลบั้มคอนเสิร์ตหลวงพี่วันนี้ในชุดลักชีที่หนองผักบุ้ง
ไอ้สัส นรกจะกินหัวไม่รู้อีก
เรื่องอะไรกัน
ครับความสุขสนุกสนานจากจี้เส้นคอนเสิร์ตของ เอส ที ก็พบกันเรื่อยๆจาก
ตอน ตอนนี้เป็นตอนตะมิดตำกอ
ครับ ช่วงช่วงแรกช่วงแรก
ช่วงช่วง
ช่วงแรกช่วงแรก
เออ
จากรายการมาวันนี้ก็เป็นการนำมาของคุณพี่เสริมเวชอีกเช่นเดิม
ครับ
พวกเราตลกเอ็ดดี้ผีน่ารักก็พบกับท่านอยู่เรื่อยๆของบริษัท เอ ที จี้เส้นคอนเสิร์ต
ยังมีตลกเสียงดีชูศรีเชิญเชิญยิ้มอีกคน
อ๋อได้ข่าวว่าอัดเพลงใหม่ชูศรีเชิญยิ้มฟังดูกันแล้วกันนะเสียง
อัดเพลงเออ เป็นตลกที่ร้องเพลงหวานได้ได้แย่มาก
ครับ อ่ะได้ดีมาก
นะ เขาดีแต่ผมไม่ชอบ
ก็ ทำไมถึงไม่ชอบเขา
กลัวเขาจะได้ดีกว่าผม
เอาเถอะนะศิลปินด้วยกันอย่าไปกีดกันกันเหมือนพี่เสริมเวชไม่เคยกีดกันตลกคณะไหนจะเป็นเล็กใหญ่ เอส ที จี้เส้นคอนเสิร์ตจัดให้ดูตลอด
ไม่นี่พูดแบบตลก
ครับจบไปก่อนนะครับ
แล้วก็ไม่รับเหมือนกันด้วย
จบไปก่อนครับในช่วงนี้
สวัสดีฮะ
จากพวกเราเอ็ดดี้ผีน่ารักพบกันม้วนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ